ต้อนรับปีมาด้วยการกินก๋วยเตี๋ยวบ้านๆสามมื้อติดเดินทางมาถึงมื้อที่สามแล้วค่ะ แต่ขอพาสาวๆขึ้นไปทำบุญก่อน
พาสาวๆไปทำบุญค่ะเช้านี้
เป็นเช้าที่สดชื่นแล้วก็อากาศดีมากรับปีได้สดชื่นสุดๆ
ต้อน
ถึงแม้แม่จะปลุกตั้งแต่ไกลโฮเป็นวิวจากที่วัดบ้านเราเองค่ะ
อันนี้
มองออกไปก็จะเห็นน้ำต้นไม้ภูเขาครบเลยชมวิวเสร็จก็ต้องมาเป็นตากล้องให้แก๊งสาวๆๆแล้วก็ไปใส่บาตรสวดมนต์กันค่ะทำสัญญาไว้กับตัวเองเรียบร้อยว่าเราจะเป็นคนเดิมที่ดีขึ้นในทุกๆ
ชม
ปี พอกลับมาถึงบ้านปุ๊บก็จัดข้าวไปเลยหนึ่งจานแล้วก็มาต่อด้วยก๋วยเตี๋ยวบ้านๆมื้อที่สามเส้นเล็กรอบนี้จะไม่ค่อยเหนียวแล้วก็นิ่มง่ายทำสูตรแม่ไปเลยไม่ลวกแล้วก็ตักน้ำซุปร้อนๆใส่เลย
ปี เส้น
ปึ้งนี่แหละค่ะความฟินของน้ำซุปก้นหม้อก็คือข้อต้องเป็นของเรา แล้วก็จะได้เศษหมูที่มันร่วงๆอยู่ก้นหม้อทุกคนมันอร่อยเพราะเราคือก๋วยเตี๋ยวถ้วยสุดท้ายของน้ำซุปหม้อนี้ท็อปปิ้งด้วยกากหมูกระเทียมเจียวผักชีก็ฟินแล้วตัดภาพมาที่อีกฝั่ง
นี้ เหตุการณ์หัวเราะนี้เกิดขึ้นเพราะ <laughs> ไงป้ายถ่ายคลิปแล้วลืมกดอัด
แล้วนางก็ถ่ายแกล้งแม่ไว้ในคลิปที่ลืมกดอัดนั่นแหละแม่เลยหัวเราะชอบใจใหญ่
ไม่มีการกอกลับเลยนะ
แล้วต่อด้วย
อืมสมน้ำหน้า
กินจนแบบง่วงนอนแล้วตาจะหลับ แต่ก็ยังเลือกที่จะกินต่อ มาสู้ไปด้วยกันทุกคน รสชาตินี้มันใช่มาก เส้นจะยังแบบกรึบๆดี ง่วงนอน อืม